สอยขั้นสุบพี่น้องเอ้ย
สมพักบ่
โอ้ สุบผักมัน ประหัดก่อน มื้อนี้มาสวยแน่
แตงปลูกพี่น้องเอ้ย
มากินได้ละ
ซีมมันก่อน
ชิม
เจ้ายังให้กินบ่
คนหดน้ำท่านได้กิน
เพิ่นท่านได้รดน้ำกินก่อนเนาะ
อย่าบอก
คือของแตงนี่เนาะ
บ่ได้กินก็อย่าแล้วพ่อแม่ฉันแนมลูกได้กิน ฉันก็ปลูกหลายปลูกพอได้ให้ลูกกิน
กะสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันเบิดสุขุสุคน ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวสี บ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ามาพบมาพ้อกันในมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่ามาทางพี่เด็กพี่น้องเนาะ อ่าส่วนผักส่วนหญ้าของคุณแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> หลายมื้อหลายวันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะที่ อ่าบ่ได้อัปเดต ถ่าย ในครอบในครัวถ่ายชีวิตประจำวันพี่น้องเอ้ยนี่แหละผู้ ผักหญ้าคุณแม่โอ้แนมเข้าไป เขียวอุ้มทุ่มอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เลยอาจังใดก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวสีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบ่ได้ค่อยเอาลงคลิปหยังก็ ขอโทษขออภัยนำใดๆพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็บ่ได้ออกไปข้างนอกกับพี่น้องเอ้ย เพราะว่า อ่า มื้อนี้อยากเวียกในพี่น้องเอ้ยเนาะว่าง่ายกะ บ่ได้บ่ได้ออกไปข้างนอกพี่น้องเอ้ย เลยฟรีมากับพี่แหละ สิถ่ายอ่าสวนผักสวนหญ้าให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยไปจังใดก็ไปเบิ่งไปสวนนำกันสวนผักสวนหญ้าพี่น้องเอ้ย โดยจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวสีเด้อพี่น้องเอ้ย ไป ไปเบิ่งไปสวนนำกันพี่น้องเอ้ยไปเนาะ โดย <laughs> ไป ท้องพระพี่น้องเอ้ยเนาะสดใส จึงปึ้งอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ ทงให้ทงหน้าเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ลานมันพี่น้องเอ้ยตัวนี้ ลานมัน บนตากนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอาง่ายกะ บนตากมันเฮาบนนี้ <laughs> นี่ยังบ่ทันได้แห้งคักพี่น้องเอ้ยยังซุ่มๆอยู่ตัวนี้ยังบ่ทันแห้งคัก จะเป็นขายได้จักล้านพี่น้องเอ้ยเนาะบ่สีก็ <laughs> บ่ได้ถามคุณแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ คุณมืออยู่ดอกแต่บ่ได้ถามเพิ่น โอ้ หมักถั่วหมักแตงพี่น้องเอ้ย โอ้ ปาโต เขียวอุ้มทุ่มอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ หมักตอกหมักแตงกำลังเป็นหมาก กำลังจ่อหมากเป็นหมากเป็นผลพี่น้องเอ้ย โอ้ ผักสลัดสลัดผัก โอ้ คักคักคักพี่น้องเนาะ เขียวงามอมทุ่มอยู่ มาซื้อซอยเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อวันตลาดนัดพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ โอ้ สวนผักสวนหญ้าเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อ สองเท่า
สบายดีพ่อแม่พี่น้องยามแลงๆลกพัก
โดย
สบายดี
ลกพักเมื่อตลาดนัด
ตลาดนัดเมิน
แอน
คักเจ้เนาะนี่ ทุ่มอยู่ เบิ่งอันนี้เบิ่งสินิบไม้ก่อน
อันนี้ใช้มือขี้ตม
หืม อ่ะ โอ้ผักบัวงามแท้เนาะ
งาม
ทุกอย่าง
ทุ่งผักอีเนาะโอ้ตบ่ได้ บ่ได้ซอยบ่ได้หยังกันบ่นี่
จักสิช่อยใช่หยัง <laughs> บ่มีแนวใช้
บ่ได้ซอยเนาะ
ลอย นี่บางวันอย่างวะมัน
อังคารกินนี่
ทานเนาะ
สามีเวลบ่ค่ำลกพักนี่ก็สิช่อยอยู่เมื่อขายเป็นมัดเอา
คืองานดอกงานดองเนาะบ่มีคนมาซื้อบ่นี่
มีคนมาซื้อไผก็ปลูก
อื
สำนั้นสิช่อยเมื่อขายอยู่มัดละพันสามมัดสอง
ม โดยโดยโดย
มันระบาดบ่
สมาบ่ค่ำลกพัก
<laughs> ให้คุณพ่อมันจับกล้องก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ได้ออกมาสวนผักหลายมื้อเติบเลยพี่น้องเอ้ย
หลายบ่หลายก็ตั้งแต่ปลูกแตงไม้จนออกลูก
จะปลูกแตงจะเป็นหมากเป็นผลเฮ้ยแถวปลูกจื้ออยู่บ่เนาะมาปลูกหมากถั่วเนาะ
แม่นบ่ แต่แม่ก็
นั่นนะพ่อเนาะ ปลูกหมากถั่วเนาะพ่อเนาะ แตง
แหงคนละภาคเลย
เห็นบ่
กับเจ้าบ่
เออเราเบิ่งในคลิปก่อนมาใกล้นี่ก็เห็นอยู่บ่นี่ไกลแท้เนาะนี่ เห็นแต่แขวแว่นๆอยู่จัก <laughs> แขวก็บ่เห็นอยู่จักแขวก็เนาะลกเลยบ่นี่กะ
ลกเลย
เอาหมดเลย
เอาบ่เลย
อืมคือ
เอาแต่ขี้ดินออกใบนั้นออกไปชมให้ไก่กินที่ข้างนอก บีแต่ขี้ดินเนาะ
มาถ้าได้ขายเนี่ย
สองมัดห้าพัน
สองพันห้าพันจะสำไรหลายอยู่บ่สองพันห้า
แต่เงาน้อยเงาใหญ่เลยเนาะ
กระสอบนี่น่าจะพันกระสอบ
แสนปลายเถอะเงา
เปลี่ยนไป สองร้อยบาทพี่น้องเลย <laughs> นี่มัดหนึ่งว่าได้ป่ะสำนีมัดหนึ่ง
บ่ได้เด้อชำนี่
มัด
<laughs> อีดีได้บ่ได้พูดดินได้
ฮะ
ชำนี่ได้สองเงาน้อย
บ่ได้พูดดินอีก
เออพูดจริงชำนี่เลย
โอ้ พูดจริงเลย
พูดจริงเลย
<laughs>
มักไงเฮานี่แล้วสองมัดห้าพัน
สองมัดห้าพัน
อย่างที่กี่
ป๊า
หาเมือง
ด
กินข้าวตานะ
เนาะ กินสามมื้อก็บ่เบิดพี่น้องเอ้ย มัดหนึ่งเนาะอันนี้ สิบ่
อ่า
ช้างมันสิด้วยง่ายบ่
อัน
หาเมื่อจนเซ่ว่าถามว่าได้เท่าไร
ยี่สิบบาทบ่เท่าไหร่ บ่ได้ฮะ
ยี่สิบบาทสิบพันพุ่นใด
เนาะ
สิบบาทพี่น้องเอ้ย สิบบาทมัดละห้าบาทพี่น้องเนาะอันนี้ มัดละห้าบาทป๊าดโต คันคือว่างานดองนี่ <laughs> บ่ปลูกก็ได้เนาะ บ่ปลูกคนน้ำเมื่อยก็ได้
เพิ่นสั่งอยู่พวกดองเพิ่นก็ อืม
ดกตัวนั้นแหละพวกดอก
งามครับมันทุ่มอยู่แบบอีกอย่างก็ว่านี่นะเนาะ ผักข้าวโพดน้ำมันดีเด้
ข้าวแดง
เช้าบ่แลงไหลใช่
มัน บ่ขมอ่ะนี่ กินอิ่มน้ำ
จังแหละ ยังบ่ได้กิน
ลองชิมดู
ขมก็ขมแล้วมันแก่บ่สิหยำอยู่
ยำมึงดู
ยกมือหน่อย
ขมบ่
บ่รับประกันปานใดบ่
หน่อย
หน่อยหนึ่ง
มันก็ผักเนาะ
มัน
ผักมันใหญ่น่ะมันจืดปุ๋ยจืดหยังนะมัน
มันใหญ่
ไปอยากมอง
เออมันดนเลยเนาะ
ทำว่าบ่
นี่ก็บ่เอาเหมาะแห้งก็บ่เอาสูงผักเล็บยอมกิน
แบบ
ตกกิน
ตัวมันสูงก็เอาไว้เนาะ
ไปให้ไก่กิน
เอาให้ไก่กิน
เล็ดกินเลยที่ว่าหอมจ้ะ
อืมไม่ต้มขายก็หั่นแห้งหมกคนนี้แหละ
ผมไม่ว่า
มันบ่ได้มาส่งคืน <laughs>
อันเมื่อขายตลาดนัดวะเนี่ย
แม่ ขายตลาดนัด บิด
อืม ได้ออกสอบอยู่นักแหละนอกให้ไก่กินพี่น้องเอ้ย
ไก่ก็มากินมากิน
สัตว์เนาะยากกันเสียวๆพี่น้องเอ้ย คือบัวก็งามครับ
ต้นหอมกันสีนั่งนี่เพียงเอว นั่งเอา มันงาม
ใช้ได้เด้เนาะ
เป็นคอก
โอ้ย
เป็นงัว
ยาวยาวเลย หักโลกคือบนนั่นเนาะมันแบบว่ามัน ติดขึ้นมาใหญ่ทีได้มันโปดว่าไงเนาะ
ปวดหักหลาย
นี่ ปวดหักได้
เอาแล้วเนี่ยอันนี้กับใบนะมันอ่อนอยู่ ทั้งดุมมัน
หักมันได้ว่ามันดนเนาะ เขาไม่ได้ มันตั้งป้ามันแก่บ่ได้บ่มีคนซื้อนี่
จักจักแน่ใด
เรื่อยๆบ่
ขายไปเรื่อยๆ
ผมบ่ได้เมื่อ ถ้าขายแต่วัน
ถ้าขายแต่วันตลาดนัด
ตลาดนัดสิ
ก็เมื่อเถื่อสอบมันนี่
เราไม่ได้ไปตลาดไง
อืม ไปตลาดใหญ่ว่าได้ขายจังเนาะ
ลูก ลูกหลายไปยันบ่เบิดบัดนี้
ไปตลาดใหญ่ว่าคือตลาดแดงนี่นะ
ตลาดบ้านเฮา
ได้ขายบ่จัก
ได้ขายอยู่มันหักหลายเนี่ยมันบ่หลายแนวขายกระเทินไป โฉมเหงาก็บากไง ชมมันเหงาหนึ่งนี่เนาะ สองพัน
แม่นอยู่คือไปซื้อในตลาดนี่ไม่เดียวมันเฮาบ่มีนะ บัดยามเฮามีบัดคือว่าถูกผักก็บ่เป็นราคา
บ่เป็นราคา
ไผอยากเฮ็ดลงถกลงทะลงถกลงทานพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกระปุ่นเฮ็ดกระปุ่นข้าวปาด มาซื้อผักเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทันหอนบุญเนาะ
นะบุญยามศีลจังได๋ใกล้ฮอดแล้วแม่นเนาะบ้านเฮาเนาะ บุญ
ยังเศร้าปลายมือ
อีกสาวกว่ามื้อพี่น้องเอ้ย ใครมี ใจศรัทธาอยากมาบริจาคน้ำก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นประกาศอยู่
ให้บ่สีเป็นประธานบุญได้บ่
บริจาคน้ำ แม่น เพิ่นประกาศอยู่ตอนมื้อลงใส่บาตรนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าไผอยากมาบริจาคน้ำให้ อันแขกคนมาดินนำแม่เนาะ
แม่น
แขกคนมาวัดมาว่าได้ ลงมาบริจาคได้เพิ่นว่าเป็นน้ำ ดื่มน้ำหัวสกหัวเสือนี่ละพี่น้องเอ้ย ห้าแพ็คสิบแพ็คได้เบิดเพิ่นว่าตามปัจจัย ใจศรัทธา หน่อยได้บ่ว่ากันเพิ่นว่า พันกีบก็บริจาคได้เพิ่นว่า เฮ็ดน้อยได้น้อยเฮ็ดหลายได้หลายเพิ่นว่า
ได้เบิด ตามใจศรัทธา อืม
อ้า หน้าหนึ่งได้พันเด้เนาะ <laughs> เงา
ขายใส่เสื้อ
นี่บ่
ได้สี่ห้าเซนได้ไหมจ๊ะ
อะไรคาน
อันนี้หน้าหน้านี่บ่
สอง สองนานนี่แหละ
สองหน้าโอ้ อายุสัตว์เสียใส่เนาะ
ประมาณนั้นแหละ
หากหากหากแต่เงินบ่เห็นติ
ไรเห็นชื่อ
<laughs> แต่เงินนี่บ่เห็น มันใหญ่สิเอาบ่ใหญ่นี่
เอาเอา
ทำได้เท่าไรได้แสนปลายไปชอบเงินหนูมี
<laughs> เมื่อเปลี่ยนอัน
ชื่อหยัง
เมื่อเปลี่ยนเอา
เปลี่ยนใน
ชื่อนี่แหละ
ในอื่นเนาะ
คือน้ำนี่แหละ เงินน้ำแสนเนาะ
ชื่อเด็กเป็นนัว
ใครก็ปลูกไปหน่อย
ปลูกพอได้ชื่อกิน
หากผู้ลงคนแบบว่าเขาเจ้าปลูกอยู่แถวซิโน่นะเขาเจ้าปลูกทรงเนาะมันได้เงินแบบนั้น
นี่
มีส่งละ
เนาะ
มีบอนชง นี่บ่มีบอนชงขายแต่วันตลาดนัดคานประหัด
เอามีบนทรง คันมีเสียสาขาใหญ่เนาะแบบว่าขายทรงเนี่ยโอ้ ปลูกปลูกเลยลกทรงบาทเดียวรถ
เจ้าปลูกชงเจ้าต้องปลูกเวลาเขาต้องการต้องไล่ให้ได้บัดนี้
อืมทอดปลูกปลูกย่อยว่าง่ายกันเนาะ
เอาผัดปลูก
ขายย่อย
แต่นี่ก็ ยังบ่มีเขาถามผักเชิมบ่ผักบุ้งบ่วะ
สมบัติบ่มีบัดนี้
ยังบ่มีให้เขา
ท่วมหัวเลยพี่น้องเอ้ยกระสอบนี่ <laughs> ได้แสนหนึ่งแสนปลายสองร้อยบาทพี่น้องเอ้ย
บุญอีกได้มาเอิญ
อุ้ยอีก
บุญแจก
โอ้ยอื้อหือ
เอ้ามาเอิญห่อกระต้ม
อืม จะเริ่มบุญที่เช้าอีกหน่อยเนาะ ที่สิบห้าในมื้อนี้
เช้าใช่
เอ้า
บ่เคยไป
ทหารนี่เด้
เคยไปบ่จัก
ฮะ
เคยไป
นี่เพิ่นเว้าสิดอกใกล้ๆอยู่ซิโน่นี่ บุญที่เช้า ไปอยู่บ่สิพาไป ขี่รถไถไป <laughs> เพื่อฮอดเนาะ
ไปอยู่ไปอยู่สำเลียง
ฮะ
เลี้ยงอยู่บ่เลี้ยงกุ้มอยู่บ่
ไปเบิ่งสิแล้ว
ไปเบิ่งนอนพักอยู่หน้าก็พอแล้ว
ว่า ว่าเราเรียกเนาะ
เอาไปแล้วก็อยากเนาะอยากหันอย่างนี้ก็
ไปก็อยากแล้ว
ไปเบิ่งซื้อได้
หอมคุกกลัวก็ บ่ได้กินเนี่ย
ได้อยู่ดอกข้าวปุ้นถ้วยหนึ่ง
กระปุ่นกระถ้วยชาวพันเลยชาวหาพันเลยเด่น
กินได้
สามพันข้าวปุ้น
แห้งไปจังก็ได้
อ่า มันน้อยเนาะนี่ ยำสลัดกินเนาะเห็ดลงทานโอ้คักเด้เนาะเห็ดเป็นเนาะ แต่ว่าเห็ดลงถกลงทานพี่น้องยำสลัดใส่ไข่ อ่าคือคนบ้านเฮาหลายเนาะญาติโหยแตกคนนี้
ตักยันเจ้าตักน้ำกับบ่ทันเด้
ญาติตักน้ำมาทันมันญาติโหยแตกอ้าวเพิ่นได้แล้วพี่เด้อเนาะ ลานอยากได้อีกหน่อยให้เลยนี่ <laughs> เป็นเห็ดเป็น
สีดกบัด มาคดน้ำนี่กะ
อ่า
บัดบ่ฮดบ่ฮดแน่
ให้หมักหมักหมักหมูปลูกก็หมู
ไก่ปะ ไก่เขามาบ่คือเสียงไก่
หมูมี อันหมัก
นี่หมูบัด
เด้หมองหมูกะเครือมันบ่แม่นหมาก
ฮะ เออเกลือ
ปลูก มีว่าทุกอย่างครับแต่ว่าได้น้อย
อันมันมันหาได้ให้ปีมัน บ่
สองล้านหก
<laughs> ได้สองล้านหก
ยัง
ยังสิบสอง
ดอก
อีกสิบสอบได้อยู่ประมาณ ล้านหนึ่งเนาะ
สามล้านเนาะหมด
ฮะ
รวมแล้ว
ประมาณสามล้านปลาย
ทุนได้ทุนได้
ทุนสองล้านปลายประมาณนั้นแหละ
ทุนทุนทุน ทุนสองล้านปลาย
แม่น
กำไร หาย
ไปเท่านั้นได้กำไรกัน
กำไรล้านปลาย
ล้านหนึงปานนั้นแหละ
กำไรได้ก็
อืม
ค่าทั้ง แห้งทั้งหยังก็บ่ได้ฮอดล้าน
บ่คุ้มซ้ำเนาะ
เลยดำด้านนี่แหละ
โอ้ย
เหือแห้งเหือหยังเฮา
บัดขุดบาดเพื่อสิถึงเนาะ ลามไป ปีแรกบ่เนาะ
เด็กลงทุนชื่อลำมันเลย
มันมัน มันมากัน มันบุรี มันหยังกระปุก
โหหมูเนาะชื่อแน่ขอแน่
อ่า
ใช่
มันบ่แม่นน้อยๆพี่น้องเอ้ย ลกเบิดนานนี่บ่นี่
ว่ายันเพิ่นสั่งลงนี่
อืมจงไว้นำบ่
บ่พอเพิ่น
จงไว้ดองนำมันจะง่ายแต่บ่ยาก
เพิ่นชื่อหาสิพันหนึ่งเนาะเฮ้ย
โย่ ห้าสิบพันเนาะ ไว้น้อยเอ้ยจะครึ่งนานรู้จักตัวนี้
นี่ก็ต้องแล้ว
<laughs> อันนี้บ่
ที่ได้
บ่บ่ไว้เนาะจับมาคือนี่ บึ้งอยู่
มันเป็นราคา
แต่ก็เอายามลองคือสิเป็นราคาแท้เนาะ
นี่ เป็นสิบคำก็
นานนั่นมัน
อันเอียงกระแพงเบิดเอียงกระแพงเบิดว่าอยู่ในตลาด
แพง
บัดพักอีแม่ปลูกในนาคือบ่แพงว่ะ
พักไปบ่แพงพักไปราคาเดิม
ยิ่งขายถูกอยู่ ราคาเดิมอยู่
ยังบ่ขึ้นแต่พักคุณแม่อยู่ในนานี่แหละ
ว้าย ว่ะ นี่พักคุณแม่ในนา
อ๋อครับ มัดละพันกีบห้าร้อยก็ยังขายอ่ะห้าร้อยกีบชื่อยังจบว่ะ
หลายหลายหาร้อยแน่โฮมกัน
มันแบบมันเมื่อยดิค่าน้ำค่าไฟเนาะค่าหันค่านี่ก็ เฮ็ดให้หมู่กินที่ได้เนาะ
บ่เฮ็ดผัด ได้ค่ะ พอได้ซื้อตึมกัน
โอ้หดน้ำน้ำยังปานนี้ยังบ่บก
เนาะ กินน้ำได้อีดี พอบาดนี้เนาะ เก็บเศษมันให้พักก่อนให้ไก่ก่อน
ว่าให้พัก
อืม <laughs> สอบเพียงแอลพี่น้องเอ้ย
ได้อยู่บ่
ฮะ โอ้ มันเบาเลยเนาะ โอ้
แล้วก่อนรอเบิ่ง
ป้า ไว้
พาไปหิมมันได้นี่
ออกไปแล้วบ่
ฮะ
ว่าไว้ตั้งไว้ก่อน
เดี๋ยวตั้งไม่ได้นี่
เด็ดดอกผักก่อน
เบิดแล้วว่าพักบัดนี้
ผัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออ
สอยผัก เด็ดเอาโหลกมันกัน
เปิดไว้เนาะ
ใบ
ไว้
ใบก็เอา มันคาน มันนั่นก็ถิด สอยขั้นสุบพี่น้องเอ้ย
สมพักบ่
โอ้ สุบผักมัน ประหัดก่อน มันนี่มาสวยแน่
แตงปลูกพี่น้องเอ้ย
มากินได้ละ
ซีมก่อน
ชิม
จะยังให้กินบ่
แล้วแต่
คนรดน้ำท่านได้กิน
เพิ่นท่านได้รดน้ำกินก่อนเนาะ
อย่าบอก
คือของแตงนี่เนาะ
บ่ได้กินก็อย่าแล้วพ่อแม่ฉันแนมลูกได้กิน ฉันก็ปลูกหลายปลูกพอได้ให้ลูกกินว่ะ
กินนะลูก แตงมาฉีดยาแล้วบ้างเนาะ มาให้ลูกกินมาฉีดยาอีกแล้ว
ใส่แต่ปุ๋ย มาฉีดยาใส่ปุ๋ยเอา
โอ้ยจะเฮิงเนาะใส่กับเต็มจะหวังเนาะ
ใส่แต่มันใส่หรอก
กินบ่ได้
อะไรจะบ่เนี่ย
สวยลายก็เอาลายเมื่อขาย สวยได้ลายหาหักเอาโหลนจำมัน
อืม เอาเบิ่งอ่ะพาเพิ่นไปเลาะเบิ่งสวนเบิ่งหยังก่อน มามาพี่มาพี่ เบิ่ง พามาเบิ่งอันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย อัน หมักถั่วหมักแตงก่อนนะ
ทีนี้ มุ่งกินบ่ล่ะ
จากธรรมชาติจากบ่ธรรมชาติพี่น้องเอ้ยมันไงมีแต่ขี้บก <laughs> มีแต่ขี้บกโอ้ยเนาะ ถ้าปลูกปลูกแตงนะพอเนาะ
นั่น
ตัวนี้ของเจ้าบ่
โอ้ พอ
ตัวนี้ของเจ้าอันนี้ของเฮาเบิกก่อนหน้าคอของเฮานี่ <laughs> คือมีแต่เครือแท้นี่ งามอยู่เด้ อืมเป็นหมากอยู่แล้วกัน เนาะ
กำลังเป็น
โอ้เป็นแต่เงาอยู่ฮอดต้นฮอดปลาย อีกประมาณสองอาทิตย์เอาเนาะใหญ่แต่เว้ยนี่ ทิศสิมานี่ อ๋อหมักถั่วนี่เนาะ สิเป็นหมากโลกคือตนอยู่พุ่นอยู่ว่าเนาะนี่
มันกำลังใส่หลอก มันไม่ใส่ปุ๋ย
หักเอ้ยขั้นขั้นขั้นใส่ปุ๋ยใส่ตอนนี้รถใส่ปุ๋ยนี่
ใส่คนน้ำมันนี่มันใส่ข้าวนี่
เพราะมันกำลังจับหลอกเลยมันติดขึ้นไปเลยแบบนี้ อ๋อ นะเป็นอยู่ได้แตงอันนี้นะมึงแน่ นี่ เป็นคู่ข้อแล้วกันเนาะนี่ โอ้หนึ่ง สองสามนี่คู่ข้อเนาะ
มันหลังจากเน่ามันบ่พอน้ำมันบ่พอปุ๋ยอยู่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
เป็นคู่ข้อข้อสิบข้อสาว ให้มันขาวคือดาวอยู่เทิงฟ้าเพิ่นว่า เบิดเนาะบัดนี้
นั่นตัวแท้ยังบ่ได้ใส่ฮอดข้าง
<laughs>
คนบ่ได้อันนี้บ่มีข้างแตงกัน มีเวลาเห็นมัน
เนาะมัน หลายอย่างพี่น้องเอ้ย ส่วนกินนี่บัดอันนั้นเนาะกินนี่ คนมันพี่น้องเอ้ยกินนี่
เนี่ยเมื่อวานนี้
อ่ะตกแดงนะ มีอยู่เลยนี่ นี่ หน่อยนี่พี่น้องเอ้ยต้องด่างมันพยายามสิไป อืม ปนกบเอ้ยเนาะแกงน้อยเนี่ย
กบ ขึ้นมามันเห็นอยู่ฮู้ฮู้
ฮะ
ฮูกบมันมาหน้ามันต้องไป
นี่ไง
ไปนี่หน้าเขา ของไปหลายบ้านห้อย
แม่นสิบ่
ฮะ ตัวไผนะ
มันง่ายปานนั้นบ่
ว่าให้อีแม่ไปขุด
ล่า
ง่ายปานนั้นติ ย่างไป
ว่าให้อีแม่ไปขุดให้เรามาน้ำมูเลย <laughs> ให้เราส่วนหมู่ไป
ครับ
คนก้างตึงค่ะ
ให้เราส่วนหมู่ไปเลยแล้วไป
บ่ฮู้ว่า
เบ็ดหมู่ไปว่าอะไรกัน อีแม่เราจักเลยว่ามันมีกบมันเบ็ดไปแล้ววะ อ้าแล้วกบแล้วว่ะดีใจว่าหมู่กัน กริ่งกระดีดจัก
กับหมู่หมู่ได้เป็นชิบเป็นเช้าคนบ่ละประตู
<laughs>
ไปก็พอเท่านั้นเด้
อ๋อผักขี้ขม ผักขี้ขมงามแท้นี่
แกงเขียดน้อยเนาะ
แต่พอได้เป็นสิบ อะไร ก็ยังให้แล้ว
บ่ได้กวย มาแต่เฮ็ดเวียกค่ำเลยพี่น้องเอ้ย เฮือนว่าเสียงเพิ่น เลยบ่ได้เสียผักเสียหญ้าเลยมากัน คืออยากนอนจะเป็นหยัง
ก็ยังนอนเลย
แบบง่วงคือนอนแต่หัวแลงเลย แบบปวดหัวเลยอยากนอน บอกมันก็ได้ทำไมเปิด ขาว
ดอกมันนี่บ่
ไปเลย
ดอกมันนี่คักได้ดอกมันนี่
มา
แกงนี่
เก่งเขียนน้อยเนาะ
เก่งเขียนหน่อยใช่หอมขี้เล็กเนาะ
เนาะ อ๋อ
ดาวลงทั้งหัวลง
บ่คันออมคันออมออมขี้เล็กนี่บ่ปานใดดอก
ขี้เล็กผงเลยจ้ะ
ออมขี้เล็กนี่ กินแกงเขียดน้อยใส่ผักอีขมโอ้ย
ปลาเนาะปลาคอใหญ่เนาะ
แกงปลาคอใหญ่ก็ได้เนาะ
ใส่ข้าวแดงบ่
ใส่หมูแดงก็คักอ้าตะ ดึงสามบาทยังบ่อยากออกแน่นี่
บ่ได้
คันบ่อิ่ม
ถ้าแน่มันนี่กดมันบ่ได้ได้หากดกบกดเขียดกินอยู่ดอก
นี่แหละนี่น่ะเฮ็ดก็มีเนาะธรรมชาติอะดิ เฮ็ดขี้งัวขี้ควาย
ว่า โคเฮ็ดกระเด้งแม่ปิวลืม มาไป
เฮ็ดกระแดง
อืมเขาได้ทงเฮือนแล้วลืมมา
ชื่อแต่นั่นเด้ผมว่า
ลืมโคลงเพิ่น
แม่โทรมา เรื่องของเขาลงปะ ชื่อมาเขามีร้อยโทรบอกว่าให้เป็นร้อยชื่อ ผักมาแน่ เดี๋ยวเพิ่งมาฮอดเขาไปละ บ่ได้ครับ
บ้านนาบ่
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิ ขอตัวอัน ลูกพักลูกหญ้าก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ลูกซอยกันหลายคนจังสิอันได้ไว มาจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวสีหน่อยพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวสิลูกพักลูกหญ้าก่อนพี่น้องเนาะบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะ สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีเด้อ